สวัสดีท่านผู้ชมท่านนะครับเดี๋ยวผมที่จะอาสแตมในช่องสแตม Channel ใช่ไหม
ตอนนี้เรามา Tower Defense
กากไปเทพ EP 01
เราจะมาเริ่มกันเลย ก่อนอื่นเราลงง่ายๆก่อน
ไปเลย easy
เราไม่มีทางลงเอ็นได้แน่นอนเอ็นเลจะจบที่ wave 1แน่นอน
Toilet City ครับไปเลย
มา wave ตาหนึ่งเราก็ได้ตังค์ประมาณ60 บาทนะคะ เพราะว่าเราเป็น add friend กันอะนะ
เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ถ้าจำไม่ผิดนี่มันจะมีนี่ด้วยไม่ใช่เหรอ boost แบบผู้เล่นใหม่อะเล่นครั้งแรกอะ
คูณสองตาเลย เออ
ก็น่าจะถึง100 แล้วแหละ
ขอเจอ Evil Wave อะโหเลยนะ ถ้าเจอ Evil Wave อะ
เออเจอ Evil Wave ได้ไหม เจอ Evil Wave นี่พอจะไหวไหมเนี่ย
ไหวดีน่าขอให้ไป ปลายเกมไม่ก็กลางเกม วางนี้ไปเลย เดี๋ยววางมุมนี่วางประมาณนี้เลยประมาณนี้ดีกว่า อัปเกรดครับ อัปเกรดวางแล้วอัปเกรดเลย
แค่ผมคนเดียวก็ไหวแล้วเนี่ย
แต่เลื่อนมันคูณสองไง
อืม
เอ้ย
มาตอนนี้ทุกอย่างก็ง่ายแบบง่ายจัดๆอะ
ผมอยากจะบอกว่า คลิปไอ กากไปเทพ Blox Fruits เนี่ย จะไม่มีอีกแล้วนะครับ
มันไม่ใช่นะลืมรหัส
ที่ลืมรหัสคนเดียวนะครับ ของผมมันเล่นในโน้ตบุ๊กมันมี save ไงมี save รหัสได้
ของผมมันต้องเป็นรหัสที่เล่นแบบเล่นนานๆเลยนะแบบเล่นบ่อยๆอ่ะแบบที่เชื่อมกับอีเมลไว้ด้วยอ่ะ
จำได้ จำเนี่ย
ของเรามันต้องเชื่อมกับอีเมลไว้เว้ยอย่างเช่น 22 TRGHUT เดี๋ยวมันขึ้นให้แบบ easy เลยเว้ย
เออ
ก็น่าจะเข้าใจอยู่แหละมันน่าจะวิเคราะห์แบบเฮ้ยไอเนี่ยเข้ารหัสนี้บ่อยเออน่าจะเป็นรหัสหลักมาแหละ
นี่ ไอ น่าจะเป็นแบบรหัสหลักๆเลยอะ
อืม
แล้วผมเคยใช้อันนี้อันหนึ่ง ไอ้มันแอปมันชื่อว่า Duo Space Duo Space อะผมสามารถโคลน Roblox ได้กี่รหัสก็ได้
ว้าว อยากทำจัง
และเป็นช่วง แต่ตอนเนี้ยผมว่าผมเล่นในโน้ตบุ๊กก็ดีกว่า
ผมอยากโค้นได้หลายๆรหัสเลยอะผมจะเอาไป
ว่าผมเปิด
AFK Farm
แต่ข้อเสียคือผมเปิดได้ทีละรหัส
ฮะ
ใช่มันเปิดได้ทีละรหัสแต่
เฮ้ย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  Evil Web Evil Web
อีวีเว็บโอเค teacher ทเด็ดเอง
แต่เราจะไม่ไหว
teacher ทีดีทีย้ายเคลื่อนคนนิดนึงเคลื่อนคนนิดนึง
มาอยู่ตรงนี้แล้วกัน
พูดถึงก็มาเลยว่ะ ไหวไหวไหวตรงนี้มันจะอุ๊ยอุ๊ยมัน stun มัน stun ทีมัน stun ลืมไปแล้วเนี่ยว่ามันมี stun อ่ะเออแล้วก็นี่ไงพัน coin อ่ะทำไมได้สองอันน่ะ ดูดิ
สงสัย เอ้ยเออว่ะ เมื่อกี้เราเห็น Evil Wave อีกตัวหนึ่งนะ เป็น scientist
เออว่ะ เออ <laughs> อ้าวนี่ก็สวยดิอย่างนี้สวยดิ
เอาอย่างนั้นก็รวยเลยดิ
อ้าวทุกคนครับคือ วันนี้เรา up luck มา99ครับทุกคน
แน่นะผลของการเล่น นี่แหละเขาคงจะคิดว่าเฮ้ยผู้เล่นใหม่
แต่ ตอนนี้มัน
ต้องให้ไปหน่อย
กลางวันในตอนที่ผมเรียนพิเศษอยู่อะมันเป็นช่วงพักกลางวันใช่ไหมผมเล่นอูโน่กับเพื่อนผมได้เลขเบิ้ลสามตัวสามเลข
เฮ้ยเออเรารู้ละทำไมมันถึงให้มา เราจำได้ว่าคุณผมจำได้ว่าคุณเนี่ยเคยบอกผมว่า
ทำไม
คุณเนี่ยเล่นรหัสรองใช่ไหมแล้วก็เล่น easy เฉยๆอะแล้วอยู่ๆมันก็ได้ evil wave มาให้เว้ย
แต่ได้แค่อันเดียวไงแต่อันนี้ได้สองไง
ไม่ผมรู้แล้วว่าหลักการมันคืออะไร
คือ
ถ้าหากว่าเรามาสามคนมันก็
แจกเงิน
evil wave สามอัน
อ๋อฮะ เออ ก็จะได้3,000หรือเปล่า
แต่ว่าเลือดมันคูณสามไง
ถ้าออกไปนะ เดี๋ยวต้องดูก่อนว่ามันจะได้เป็นเท่าไหร่ ถ้าได้2,000จริงนี่คือแบบ
รวย
ดวงดวงอี
และนี่ก็คือพลังแห่งพวกเรา
ดวงของฉัน รู้ป่ะช่วงผมว่าช่วงเนี้ยดวงผมถูกปลุกตื่นแล้ว
เฮ้ย auto skip ยังอ่ะ
เออว่ะลืม รู้ไหมดวงช่วงเนี้ยผมถูกปลุกตื่นแล้ว
เหรอ แบบ awakening แล้วเหรอ
ไม่เกลือเหมือนเมื่อก่อนเลย ไม่เกลือเหมือนเมื่อก่อนละ
คุณไปลงดันทำโชคตื่นมาเหรอ
ดวงปลุกตื่นเรียบร้อย เออไปฟาร์มดวงตื่นมา
ใช้มาเท่าไหร่เนี่ย
มาร์คใช้ มาร์คใช้600แล้วก็ลงดันใช้ประมาณ ลงดันประมาณ20 ล้านรอบ
ใช้ fragment เท่าไหร่น่ะ
ใช้ fragment ประมาณ2,000 20,000 ล้าน
โอ้โห แพงแพง การปลุกดวงตื่นนี่มันยากจริงๆนะเนี่ยแต่โทษทีแบบผมได้มาตั้งแต่เกิดแล้วอะ คนอย่างผมนะดวงดี
ปลุกดวงตื่น ปลุกดวงตื่น ปลุกดวงตื่น
เมื่อกี้มีปัญหานิดหน่อยนะครับพอดีมีคนเข้ามากวน
Speakerman 30ตัวปะทะ
ของผมยังวางได้อีกตัวหนึ่งโอเค30ตัวน่าจะไหวแล้ว
easy Speakerman ปะทะ easy
วางโคตรเป็นระเบียบ
อันนี้ wave 15
ที่แรกคือผมสัมผัสได้ถึงความ rich หลังจากจบเกม ตอนแรกคิดว่าพวกเราจะมีตังค์แค่100นะเพราะมันจะมี boost อะ
ไม่เราได้ Evil Wave มาด้วยไม่ใช่เหรอ
แต่ว่าอยู่ๆเออเนี่ยตอนแรกคิดว่าจะได้แค่นั้นเลยแต่พอ Evil Wave มาปุ๊บ easy ผมก็ไม่ได้หวังอะไรมากนะหวังแค่ legend สักตัวหนึ่ง หรือไม่ epic ก็ได้
อืม
rare ก็ยังดี
ทุกคนว่าตอนนี้ผมจะส่องตู้ในโทรศัพท์นะครับ ส่องตู้24 ชั่วโมง ดูดีว่าตอนนี้ ตู้
ตัวอะไรเข้าอ่ะ
ตู้ก็จะมีร้าน camera ร้าน camera Laser Camera ร้าน Laser Camera แล้วก็ Titan Cinema มีประมาณนี้นะที่ดีๆนะที่เทม่วงขึ้นไปอ่ะสีแบบ
อ๋อ
epic ขึ้นไปอ่ะ
อ๋อคิดว่ามันจะได้เป็น
เพราะสังกะสี
ไททันละ ไททันเลเซอร์ มาดิ
ไททันร้านเนี่ยร้านร้านร้าน
เออ
ร้าน ร้าน
เนี่ยคือมันแบบเป็นร้าน Cameraman ไม่ก็เป็นเลเซอร์อ่ะ คือจุด
เรียกได้ว่าร้านเรียก
ร่วมเดียวกันมันก็คือเป็น Cameraman หมดเลย
จริงนะพูดได้เต็มปากเลยว่าLaser Cameraman ขั้นอัปเกรดอะ
เราเอาได้ทุกอย่างอะนะยกเว้นอะไรเลยไหม ร้าน Cameraman เสียงแบบมันเป็นเสียงเคาะถังกระสีอะผมไม่ชอบ
ยกเว้น เสียงเคาะสังกะสี เคาะสังกะสีแบบ
เอาล่ะนี่คือ wave สุดท้าย
สุด easy
ไม่น่า easy นะ เราน่าจะต้องย้ายตัวกันสักหน่อย
นี่ผมรู้แล้วเมื่อก่อนผมเอาละสร้างรหัสมาเยอะๆแล้วก็เอามาฟาร์มตัว legend ลงฮะลง medium หนึ่งตาแล้วก็สุ่มได้ legend แล้วก็ส่งไปให้รหัสหลักแต่อันนี้ผมว่าอีการันตี Evil Wave รหัสใหม่แทน
อืม เนี่ยหลังจากนี้ easy แล้ว
น่าจะเป็นอย่างนั้นหรือไม่ก็ใช้ดวง โอกาสออกแบบนิดเดียวแต่เลาะได้อะ
เอาล่ะบอส toilet มาแล้วเลือด70,000แน่
บอสทอเลตมาแล้วจะเจ็ดหมื่นเอง เลือดน้อยว่ะเลือดน้อยว่ะเลือดน้อยว่ะ
คุณ ตัวหนึ่งเรา damage ได้แค่100เองนะ
แต่เรามี30ตัวไง
ก็แค่ 30,000
ที่ตรง นี้หลุดไปก็ไม่เป็นไรหรอกเรียกบ้านเราเยอะ เยอะกว่าตอนนี้มันชนประมาณ200กว่าๆนะถ้าจำไม่ผิด250มั้ง
เอองั้นก็ปล่อยไปได้ ปล่อยมันเดินเลยปล่อยมันเดินเลยไม่ต้องสนไม่ต้องสน no สน no care
เฮ้ยแต่ผมต้องการให้เกมมันจบเร็วๆ
เอ้าเราจะสนทำไม
เคลื่อนพล ผมสน
เราได้ตังค์มาตั้ง 2,000 แล้วนะ
เคลื่อนพลเคลื่อนพล เคลื่อนพลเคลื่อนพล เคลื่อนนานนาน เคลื่อนนานนาน
เนี่ยไปเจอกันอีกทีก็นู่นเลย
ตรงนี้เลยตรงนี้เลยดักเลย ตรงนี้ได้คุ้มอยู่ เจอกันอีกทีตรงนี้เลยแล้วกัน ดูดิ ดูดิ ตรงนี้ลดได้เยอะอยู่ไหม เฮ้ยนี่ตรงนี้ลดได้เยอะมากๆเลย ตรงนี้ลดได้ประมาณ10,000วางแค่6ตัวลดได้10,000ครับตรงนี้ ถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมาก เป็นจุดวางที่คุ้มที่สุดนั่นเอง
ผมวางมา10ตัวละ ไม่ได้อะไรเลย
<laughs> นี่ผมมาดักตรงนี้เลย ผมมาดักตรงนี้เลย
ถ้าเป็นแบบเล่นแบบคนเดียวมันก็น่าจะไหวอยู่แหละบอสอะ
บอสเนี่ยประมาณ30,000อันถ้าเรียนคนเดียวประมาณ37,000มั้ง
น่าจะ 30,000
ไม่ดิ 38,000 8 38,500
เออ
แม่นจัด
ผมคิดว่าจะ33,500เพราะว่าพอเอามาบวกกันแบบคูณ2แล้วมันก็จะได้เป็น70,000
เออ
ผมว่าผมไม่ผิดนะ
33,500เอ้ยไม่ใช่ดิ38,500
เออผมก็คิดว่าตัวเองคิดผิดอยู่นะ
โหดูเลือดดูเลือดครับทุกคน ตายแน่ไอหวังตายแน่ไอหวัง
ตายเพราะเข้าบ้าน ไม่ได้ตายเพราะพวกเราตก
ตายเพราะมันเข้าบ้าน มันทำให้เกมเร็วขึ้นนิดนึงแน่นอน
ไม่น่าจะได้เร็วขึ้นนะ
<laughs>
ก็อาจจะได้อยู่
เร็วขึ้นเร็วขึ้นนิดนึงเร็วขึ้นประมาณ5 วิ
นี่เราได้ Evil Wave
<laughs> อ๋อ อ๋ออ๋อ อ๋อได้แค่1,000เหรออ๋อได้แค่1,000มันมีสองคนไงกับล็อบบี้กับล็อบบี้
ล็อบบี้ล็อบบี้ล็อบบี้ เดี๋ยวผมมาแป๊บนึง
เราจะไปกันครับทุกคน
เดี๋ยวผมมาแป๊บนึงนะ
ตัง1,060
มาแล้ว พอดี
โอเค
ไม่อยู่แป๊บนึง
เราจะมา summon unit กัน
1,060 เฮ้ยเดี๋ยวมันบอกว่ามันได้ first win 100แล้วก็ Evil Wave อีก 1,000แล้วก็เล่นอีก60 แล้วทำไมมันได้แค่1,060
60คือเรามี add เพื่อนกันแล้วก็ได้50
ไม่
แล้วก็ได้
คือมันบอกว่า first win อ่ะมันได้100
อ้าว
เอาไม่เชื่อไปดู footage มันได้เลย
ทุก
ไม่เชื่อดู footage ได้เลย
คนมาผมจำได้เส้นสีฟ้าเนี่ยคือเส้นแห่งโชคครับทุกคนเส้นสีขาวในอัปเดตก่อนเนี่ยคือเส้นแห่งความโชคร้ายครับ
ผมลบแค่ basic ผมมั่นใจ ว่ายังไงผมก็ต้องได้ legendary แล้วตรงนี้ legendary ดีด้วยนะ
อ่า
3 2 1 ไป เอ้า เฮ้ย เขาเอาระบบไอ้นี่ออกไปแล้วเหรอ การันตีอ่ะ
ใช่
เอาออกไปตอนไหนอ่ะ ไม่เห็นรู้เรื่องเลย
เออผมก็ไม่รู้เหมือนกัน นี่ดูทีมผมดิ
แล้วว่าพวกนั้นจะได้ตัวเดียวกันนะ เอ้า
คือแต่ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ดีนะดีกว่าตัวแรกอะ
ผมสุ่มอีก2รอบแล้วกัน
เราไปลง
ผมเชื่อมั่นในดวง
ตังหมดแล้วครับทุกคน
คาสปีกเกอร์ เอ้ย คุณเอาตัวนี้ไหม ผมให้
ตัวอะไรตัวอะไร เฮ้ยเอาดิเอาดิเอาดิเอาเดี๋ยวเอาดิเอาดิ
ไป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 แล้วต่อไปก็ลง easy เหมือนเดิม
เราจะแบบวน loop ฟาร์ม easy นะครับถ้าเราได้ตัว epic มานี่น่าจะลง hard ไหวนะเอ้ยไม่ใช่
อือฮึ
medium ดิ medium ดิ hard เก่าครับทุกคน hard เก่า
เออ เริ่มสับสนละ
hard เก่า medium ใหม่
เดี๋ยวลง easy สักตาก็คลิปนี้ก็น่าจะจบแล้วแหละ เพราะมันก็14 นาทีแล้ว
นี่เปิดมาเราจะลงเปิดเพลง Everybody Want to Rule the World ให้มันฟัง
เออจริงคือถามว่าเป็นในเกมมันจะเป็นคลื่นเสียงนะ
เปิดเพลงให้มันฟังเปิดเพลง เปิดเพลง <laughs> เราจะเปิดเพลงให้มันฟังกันว่าทุกคน
เรียบร้อย อัพ
แต่ก็เป็นตัวที่ดีกว่าตัวเอ Speakerman แล้วกันนะ
ก็ดีกว่า
ก็ดีกว่า
ผมจะได้กล่องอะไรก็ได้สักกล่องหนึ่งอะเอามาเป็นตัวเริ่มต้นให้ผม
ไหนกล่อง
ไม่เป็นพวกกล่องแบบกล่องอีเวนต์อะ
ตอนนี้ไม่มีแล้วตอนนี้มีแต่เอเลส
อือฮึใช่ อยากให้แบบมีคนแบบสนใจเอาตุรกีหนึ่งกล่องแรกกับไอเนี่ยกล่องตุรกีหนึ่งกล่องแรกกับ legendary อะ
อัปเกรดเต็มยังเอายัง
นั่นแหละผมขอแค่นั้นแหละผมขอแค่นั้นเลย
เราบอกกันว่าจะไม่ซื้อไม่เติมไม่ขอ แต่หลังไมค์เราจะไปขอล้อเล่นล้อเล่น
อือฮึ ไม่เดี๋ยวผมไป trade นี่มาเดี๋ยวผมไป trade ไอ้นี่มาจากรหัสหลัก เดี๋ยวผมไป trade ตัวกากมาสักตัวหนึ่ง
เราไม่ได้
เป็นกากดีและค่าที่ผมไม่ได้ใช้อะนะ
เดี๋ยวผมไปเตะ เดี๋ยวผมไป trade ตัวกากๆมาสักตัวเช่น
เอล
เรนเดียร์นี่กาก
เช่นเอล
ผมเอาเรนเดียร์ก็พอละ
เอ้ยผมเอา firework มาดีกว่า
สรุป สรุปหลังไม่เราแอบเสกเออสรุปหลังไม่เราแอบเอาตัวตังมาด้วยแล้วก็เอากอลลี่ของผมมา
เฮ้ยอย่างนั้นก็เกิน
แล้วก็ไปลง Nightmare กันอะ
อย่างนั้นก็เกินไปนะ แต่ผมว่าสนุกดีนะผมว่าอย่างนั้นนะ แล้วก็ฟาร์มตังค์ให้ถึงแบบสักหมื่นสองหมื่นนะแล้วก็ไปส่งกันยาว
เดี๋ยวหลังไม่เราจะไปฟาร์มกันเพิ่มนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้ผมหยุดแล้วผมไม่ได้ไปเรียนพิเศษแล้วเพราะว่านี้มันคือวันเสาร์วันเรียนพิเศษของผม
ๆแต่ผมไม่มีเลยพิเศษวันเสาร์นะ
เด็กห้องหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยผมไม่ใช่เด็กห้องหนึ่งนะ ผมห้องสองด้วยซ้ำ
ไม่ ผมเด็กอะผมว่าเด็กห้องหนึ่งเว้ย
เหรอ
เออ บอกเลยว่าพอมีตัวนี้รู้สึกว่า easy ขึ้นเยอะเลย ตีเป็น AOE ด้วยเนาะ
มันเป็นแบบเหมาะสำหรับอันนี้เว้ย เหมาะสำหรับการฟาร์มในช่วงต้นเกม
AOE วงใหญ่
มันเป็นตัวที่ผมจำได้ว่าผมเคยใช้ลง easy แบบโคตรบ่อย
ผมรู้สึกว่าวงกว้าง
ในสมัยที่ผมเพิ่งเริ่มเล่นนะ
ผมรู้สึก ทำไมทุกคนครับทำไมผมรู้สึกว่าวงมันกว้างขึ้นกว่าเดิม ผมรู้สึกว่าตอนแรกมันวงไม่ได้กว้างขนาดนี้
buff จาก GM ไง
บัฟ บัฟตัวกาก
สงสัย GM เห็นว่าเฮ้ยไอตัวนี้มันคนใช้เยอะคนใช้เยอะงั้น buff ให้หน่อย buff ให้หน่อยก็ได้ แต่ผมยังจำได้เลยนะ
หลังไมค์เราจะไปฟาร์มกันยา
ผมยังจำได้เลยนะวันวานที่ว่าพวกเราเนี่ย ใช้สูตรที่ต้องมีตัวนี้เป็นส่วนประกอบด้วยนะ
ไอที่ใช้เลยนะเมคคาเมล่าแมนไททันทีวีแมนแล้วก็ตัวสปีกเกอร์เฮลิคอปเตอร์ตัวเนี้ย
ใช่ผมจำได้ขึ้นใจเลยแหละ
ฟาร์มฟาร์มลง hard อะ
ใช่ช่วงนั้นเราไม่มีดีเจนะถ้าหากว่ามีดีเจในช่วงนั้นนะรับรองอ่ะ easy ที่นั่นเลยคือผมไปทดสอบอย่างหนึ่งมา
ซึ่งมันก็
เป็นสิ่งที่แบบผมค่อนข้างที่จะแบบเสียใจมากๆเลยนะ
คือ
หลักๆผมลง Nightmare ไม่ผ่าน
เอ้ยถ้ามีผมผ่านแน่นอน
เออน่าจะเป็นเพราะว่าเรื่องของจำนวนตังค์แล้วก็ตัวละครความเคยชินที่ผมเคยอยู่ด้วยแหละ มันทำให้การบริหารตังค์นั้นจะยากนะเพราะว่าไม่ได้อยู่ในสถานการณ์นั้นบ่อย
แต่ช่วงเนี้ย Nightmare มาลงยากกว่าเดิมเพราะว่าดีเจโดน nerf ใช่
อ้าว อ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะ
ยังไม่ใช่นะ โดน
มันมีช่วงนึงที่ผมยังจำได้ขึ้นใจอยู่เลยช่วงที่ผมไปเรียนมาช่วงนี้แหละ คุณครูเขาให้เขียนชื่อของลูกของสิทธัตถะ ครูเขาก็ใบ้ให้ว่าลาลาอะไรสักอย่างนั่นแหละผมกับเพื่อนคนนึงก็เลยพูดขึ้นว่าลาเธอได้สักที
ปาเขียนชื่อของอะไรนะ
ลา ก่อน ลูกชายของสิทธัตถะ ลาหุน
สิทธิ์
ครูเขาแบบลาสักอย่างนะลาอะไรเอ่ยแล้วเราก็เลยพูดอะลาเธอได้สักที แล้วเพื่อนมันก็ตอบ
ลา
ลาก่อนขอให้โชคดีแล้วก็เลยตอบเพื่อนว่าฉันยังจำได้อยู่เลย
ก่อน ที่เคย
ผ่านมาด้วยกัน
ผ่านมาด้วยกันในตอนนี้
ตอนนั้นคือฮาจัดเลยนะ
แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่ แล้วก็มีเรื่องหนึ่งที่เคยเล่าให้ผมฟังที่ครูพูดว่า I am อ่ะ
เออครูเขาพูดอะกำลังสอนภาษาอังกฤษอยู่พูดว่า I am อะไรอย่างอะ แล้วอยู่ๆเพื่อนมันก็พูดขึ้นมาคนหนึ่งอะ I am atomic
อะ
คือเอาจริงมันไม่เคยดูด้วยนะ
และอยู่ดี
ผมไปเล่าให้มันฟังครั้งเดียวอะแล้วมันก็พูดบ่อยมากเลยอะ แค่ครั้งเดียวจริงๆนะ
อือหือ
เป็นครั้งแรกและครั้งเดียวด้วย แล้วก็น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายที่ผมจะทำ เพราะว่าผมไม่อยากได้ยินมันพูด
ผมมี
I am atomic อีกแล้ว
ผู้คนครับผมมีตัวละครมาตัวละครอนิเมะมาให้ทาย
อือฮึ
อันแรกอีโมจิอันแรกครับจะเป็นทายจากอีโมจินะอันแรกจะเป็นดวงตาครับอันที่สองจะเป็นหมากครับเป็นหมาก อันที่สามจะเป็นหุ่นยนต์ให้ทายกัน
หุ่นยนต์ตาแล้วก็ เรื่องอะไรอ่ะ
โค้ดเกียร์
โอ้ไม่เคยดู จบแล้วจบแล้วไม่เคยดู
ไอเรื่องไอ้นั่นเอ็ด ผมจะเฉลยตอนนาทีที่เท่าไหร่ดี
ตอนนาทีที่ 7
ผมจะเฉลยตอนจบเกมนี้ละกันตอนจบเกมเนี่ย
โอ้มันก็ไม่กี่นาที
ห้ามขี้โกงไปดูนะครับ ห้าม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 กอไปดูนะ
ก็ผมไม่รู้ผมไม่รู้ผมก็ไม่ได้ด้วยผมเป็นคนเล่นอ่ะผมเป็นคนอัดผมกอไม่ได้ คนอัดไม่มีสิทธิ์กอ
คนอ่านไม่มีสิทธิ์กอ
เพราะกอไปในตอนอัดเพราะกอไปในตอนนั้นเพราะกอไปในตอนที่เฉลยสุดท้ายก็รู้อยู่แล้วเพราะอัดเพราะคลิปนี้เป็นคลิปดอง จบเลยนะ อย่างนี้คือจบเลยนะ
บอสเทเลนออกมาแล้ว easy ว่ะ
Easy เหมือนขี้ด่าเลย
ดูเรื่องมันดิโห ไหลเป็นน้ำ
ผมวางตัวให้มันตีได้ทั้งข้างหน้าทั้งข้างหลังเลยนะรู้ไหม
ไหลเป็นน้ำไหลเป็นน้ำตายตายตาย
เฮ้ยทำไมตัวคุณนี่มันตีแรงมันตีไวกว่าผมอีกอะ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็เป็นเท่านี้ก่อนนะไว้เจอกันคลิปหน้า
อย่าเพิ่งขอเฉลยก่อน ตัวที่ผม ใบ้ตัวนั้นก็คือ ลูลูสครับผม
โอ้
รู้จักปะ
ไม่เคยดู ไม่เคยดูอ่ะไม่เคยดูอ่ะ
ใครทายถูกบ้างบอก ในใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับ ใครทายถูกบ้าง
เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะต้องไว้เพียงเท่านี้แล้วล่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า
ฟาร์มนอกรอบแล้วครับ
เดี๋ยวผมไปเติมซื้อของแป๊บหนึ่ง บ๊ายบาย
จะไป